พี่มายนี่พี่กล้าไล่แม่ออกจากบ้านแบบนี้ได้ไงคะแม่เขาป่วยอยู่นะนี่พี่กล้าไล่คนป่วยออกจากบ้านแบบนี้เลยเหรอ
ตองที่ผ่านมาเนี่ยแม่ของแกทำอะไรไว้กับฉันบ้างอะฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าแกจะลืมไปทั้งหมดนั่นน่ะแกอย่ามาทำเป็นหลงลืมตอนนี้หน่อยเลยต่อให้ฉันต้องหย่ากับพี่น็อตพี่น็อตก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้
ฮัลโหลพี่น็อต พี่น็อตพี่รีบกลับมาบ้านเลยนะนี่พี่รู้ไหมว่าพี่มายเมียพี่มันไล่แม่ออกมาจากบ้าน
มาย คือ พี่อยากคุยกับมายดีๆอ่ะ หวังว่ามายจะเข้าใจนะ พี่เองก็ลำบากใจเหมือนกันน่ะ คือ ให้แม่เขาเข้ามาพักฟื้นที่บ้านเราเถอะนะมายมายอย่าโกรธแม่เลยนะ
ไม่ค่ะ พี่ไม่ต้องมาทำพูดให้มายดูเป็นคนใจดีเลย ยังไงมายก็ไม่มีทางให้แม่พี่เข้ามาแน่ พี่ก็รู้นี่ว่าแม่เขาเคยทำอะไรไว้กับมายบ้างอะ พี่ยังจะมากล้าพูดแบบนี้กับมายอีกเหรอมายไม่ยอมหรอกนะ
มาย คือพี่รู้ว่าที่ผ่านมาแม่เขาทำไม่ดีไว้กับมายมากมายต้องอดทนมามากเลยแต่ตอนนี้มันเหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆนะแม่พี่เขาเพิ่งผ่าตัดออกมาเขาต้องการคนดูแล มายอ่ะมายเป็นคนที่มีจิตใจดีไม่ใช่หรอ มายควรจะเข้าใจพี่นะแล้วก็ช่วยเหลือพี่
ถ้าแม่ต้องการคนดูแลก็ให้ตองไปดูแลสิ พี่จะมาพูดกับมายแบบนี้ทำไม พี่น็อต ก่อนหน้านี้แม่เขาทำอะไรกับมายไว้บ้าง พี่ก็รู้แต่พี่ก็ปล่อยเฉยปล่อยให้มายโดนกดขี่อยู่อย่างนั้นแล้วตอนนี้มายยังต้องทนอีกเหรอมายทนไม่ไหวแล้วนะที่จะให้แม่มาอยู่ร่วมบ้านเดียวกันแบบนี้พี่ก็รู้จักแม่พี่ดีนี่เขาไม่มีทางยอมเข้ามาอยู่แค่เดือนเดียวแน่นอนยังไงเดี๋ยวเขาก็จะมาอยู่ถาวรและอีกหน่อยเนี่ยมายอาจจะโดนไล่ออกจากบ้านตัวเองเลยก็ได้
มายทำไมมายพูดแบบนี้ ยังไงนั่นก็คือแม่ของพี่แม่พี่เขาป่วยหนักอยู่นะคนที่ควรดูแลแม่มากที่สุดอะก็เป็นพี่ไม่ใช่หรอ งั้นเอาแบบนี้ไหม งั้น ถ้ามายไม่อยากเจอหน้าแม่พี่ขนาดนั้นน่ะงั้นมายก็กลับไปอยู่บ้านแม่มายสักพักก็ได้ แบบเนี้ยแม่พี่จะได้พักฟื้นในสภาพแวดล้อมที่ดีไงมายเองอ่ะจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจในการอยู่ร่วมกันกับแม่พี่ไง พี่ว่าดีนะมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดเลยอ่ะมายว่าไง
นี่มายยังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะพี่ก็จะมาไล่มายออกจากบ้านตัวเองแล้วเหรอ นี่พี่ตลกปะเนี่ยพี่น็อตบ้านหลังนี้มาเป็นคนซื้อมานะพี่ไม่มีสิทธิ์มาไล่มายออกไปจากบ้านตัวเองแบบนี้ถ้าคนที่จะต้องออกไปเนี่ยก็คือพี่กับแม่พี่ต่างหากแล้วมันเป็นอะไรทำไมแม่พี่จะต้องพักฟื้นในสภาพแวดล้อมที่ดีด้วยถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยคนป่วยทั้งโลกไม่ต้องมาอยู่บ้านมายหมดเลยหรือไงฮะ
มาย พี่ว่ามายอย่าทำให้ครอบครัวเราต้องพังเลยดีกว่านะ อย่างน้อยให้แม่อยู่ที่นี่มายก็ได้ดูแลแม่พี่ด้วยไง มายแม่พี่เขามาถึงแล้วอ่ะแต่มายไม่ยอมให้แม่พี่เข้าบ้านอ่ะแบบนี้มันทำให้พี่ปวดใจมากเลยนะพี่เป็นลูกและนั่นก็คือแม่ของพี่ แม่พี่มาถึงแล้วอ่ะถ้าเกิดแม่พี่เอาเรื่องนี้ไปพูดให้ข้างบ้านเขาฟังอ่ะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องอับอายก็คือเรานะดีไม่ดีอาจจะลามไปถึงบริษัทของมายและงานของมายอาจจะเสียหายได้นะมายพี่ขอร้องล่ะให้แม่อยู่ที่นี่เถอะนะมาย
งั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะ พี่ก็พาแม่พี่เนี่ยไปเช่าห้องอยู่ข้างนอก เช่าแถวๆนี้ก็ได้ บรรยากาศเนี่ยมันก็จะดีเหมือนกัน อากาศดีถ่ายเทเหมือนกัน แถวๆบ้านเราเนี่ยมีห้องเช่าว่างๆเยอะแยะ พี่ก็ไปเช่าอยู่สิ มายจะได้ไม่ต้องมานั่งเห็นหน้าแม่พี่ให้กวนใจมายอยู่ในบ้านของมาย ส่วนแม่พี่เนี่ยก็ได้อยู่พักฟื้นในบรรยากาศที่มันดีถ่ายเท แบบเนี้ยถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดเลย มายตัดสินใจแล้วมายจะไม่มีทางให้แม่พี่เข้ามาอยู่ในบ้านมายเด็ดขาด
มายไปเช่าอยู่ห้องนอกอ่ะมันจะไปดีเท่าบ้านตัวเองได้ยังไง มายก็รู้นี่ว่าปีนี้งานที่พี่ทำอยู่รายได้มันไม่ค่อยดีพี่เอาเงินทั้งหมดไปรักษาแม่หมดแล้ว มายเห็นใจพี่เถอะนะให้แม่อยู่ที่นี่ พี่รู้ว่ามายอาจจะลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้แต่ตอนนี้แม่พี่ป่วยหนักอยู่นะ
พี่ไม่ต้องเอาอะไรมาอ้างแล้ว มายเสนอไปพี่ก็ไม่ยอมออกไปเช่าห้องให้แม่อยู่ส่วนตองก็ไม่ยอมให้แม่ไปอยู่บ้านด้วย แล้วทำไมมายจะเป็นคนที่มีสิทธิ์ปฏิเสธบ้างไม่ได้เลยหรือไงฮะ ถ้าแม่จะเข้ามาในบ้านมายมายก็จะไล่ออกไปอยู่ดีมายไม่สนใจหรอกนะว่าใครจะพูดอะไรไม่สนใจว่าใครจะมองยังไงใครจะนินทาอะไรยังไงมายก็ไม่สนทั้งนั้น เอาจริงๆแล้วเนี่ยในสมัยนี้ทุกคนเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ยมันก็เกิดมาจากแม่ผัวทั้งนั้นแหละ ถ้าแม่ทำดีกับมายตั้งแต่แรกมายก็จะทำดีกับแม่ในวันนี้แต่แม่เขาไม่เคยดีกับมายเลย พี่น็อตถ้าเกิดมายยอมอธิบายให้ทุกคนฟังก็ไม่มีใครที่จะต้องมานั่งเข้าใจผิดหรอกนะแล้วมันก็ไม่มีทางมีปัญหาไปถึงบริษัทของมายด้วย
มาย ที่ตองเขาไม่อยากให้แม่ไปอยู่ที่บ้านอ่ะเพราะว่าบ้านตองเล็กและพี่อ่ะไม่อยากให้แม่ไปเช่าห้องอยู่เพราะว่ามันไม่สบายมันแพงและเหตุผลของมายคืออะไร แค่ไม่อยากเจอหน้าแม่พี่แค่นี้เนี่ยนะมันจะใจร้ายเกินไปหน่อยไหม
พี่น็อต พี่พูดแบบนี้ แสดงว่าพี่ลืมไปหมดแล้วอะสิ
เอาตรงๆนะ ฉันก็ไม่ค่อยชอบหน้าเธอเท่าไหร่หรอก ไม่มีสง่าราศีเอาซะเลย หน้าที่การงานก็ต่ำต้อยแถมเงินเดือนก็แค่10,000 กว่าบาท ไม่มีอะไรเหมาะสมกับลูกชายฉันสักนิดเลย
แม่ครับมายเขาเพิ่งแต่งงานเข้ามาในบ้านวันแรกเองนะครับทำไมแม่ต้องพูดแบบนี้กับมายด้วยครับ
แกไม่ต้องพูด นี่ยายมายถ้าเกิดว่าแกอยากอยู่ที่นี่แกก็ต้องทำตามที่ฉันสั่งทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้แกก็ต้องออกจากชีวิตลูกชายฉันซะ อืม อะไรของแกเนี่ยฮะ กับข้าวอะไรทำไมรสชาติแย่แบบเนี้ยฮะ แกทำแบบเนี้ย แกคิดว่าฉันเป็นขอทานเหมือนแกเหรอฮะ
มายไม่ได้เป็นขอทานนะคะแม่ แล้วมายก็ตั้งใจทำมากๆแล้วนะคะ
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครสั่งให้แกพูดนะ คิดจะมาเกาะลูกชายฉันกินนะ หัดทำให้มันอร่อยหน่อยสิ ออกไปเลยนะยายมาย ฉันทนไม่ไหวละ แกมาอยู่บ้านฉัน10 วัน แต่ไม่เคยมีวันไหนทำให้ฉันพอใจเลยเนี่ย
นี่ แม่จะไล่มายออกจากบ้านอย่างนั้นเหรอคะ มายแต่งงานกับพี่น็อตแล้วนะคะแม่จะมาไล่มายออกจากบ้านแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมฉันจะไล่แกไม่ได้ นี่มันบ้านฉัน ฉันเป็นคนซื้อเอง เพราะฉะนั้นอ่ะ ฉันจะไล่แกวันไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ แกเป็นคนไร้ค่าไร้ความสามารถเงินเดือนก็น้อย
แต่มายกับพี่น็อตเราเป็นสามีภรรยากันแม่จะให้เราสองคนแยกกันอยู่แบบนี้เหรอคะ
แกต้องทำตามที่ฉันสั่งเท่านั้น ในเมื่อแกไม่คู่ควรกับลูกชายฉัน ก็ไม่ต้องมาอยู่ด้วยกัน เอาจริงๆนะ ฉันไม่น่ายอมให้แกแต่งงานกับลูกชายฉันเลยเนี่ย ไป
พอมายไม่มีที่ไป มายก็ต้องไปเช่าห้องอยู่เอง ต้องมาอยู่ในห้องแคบๆตอนนั้นมายลำบากขนาดไหน พี่จำได้บ้างไหมพี่ก็รู้นี่ พี่เคยคิดถึงความรู้สึกของมายบ้างไหมพี่เคยสนใจความรู้สึกของมายบ้างไหมพี่น็อต ว่ามายจะรู้สึกยังไงมายเจ็บปวดมายทรมานมายลำบากแค่ไหนอ่ะ พี่พูดแบบเนี้ย พี่เหมือนคนไม่เข้าใจเลยว่ามายจะต้องเจออะไรมาบ้าง
พี่รู้ว่ามายลำบาก พี่รู้ ว่าตอนนั้นนะแม่ไล่มายไป พี่รู้ว่ามายยังทำใจไม่ได้ แต่ตอนนั้นนะพี่ก็ช่วยเหลือมายทุกอย่างนะ ทำไมมายต้องเอาเรื่องแย่ๆพวกนี้เก็บมาคิดด้วย คนเรามันต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ถ้ามายมัวแต่คิดเรื่องแบบนี้ชีวิตของมายก็ไม่มีความสุขหรอก
ใช่ พี่ช่วยเหลือมายมายไม่ปฏิเสธหรอกนะว่าตอนนั้นพี่ทำดีกับมายมาก แล้วทุกวันนี้ที่มายยังอยู่กับพี่มันก็เป็นเพราะว่าพี่เคยดีกับมาย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะลบล้างในสิ่งที่แม่พี่ทำกับมายได้หรอกนะ สิ่งที่แม่พี่ทำกับมายมันคือเรื่องจริง แล้วมันก็คือความเจ็บปวดที่มายเคยเผชิญมาจริงๆมายก็แค่หวังว่าพี่จะรู้สึกถึงความรู้สึกของมายบ้างมายก็ทำกับพี่ดีที่สุดแล้วนะแต่มายขอแค่เรื่องเดียวขอแค่มายไม่ต้องมาอยู่กับแม่พี่ได้ไหม พี่น็อต มายไม่อยากกับพี่ เพราะว่าเรื่องแม่พี่เนี่ยมันก็ดีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เราอยู่กันสองคนเนี่ยมันก็มีความสุขดีทำไมต้องดึงแม่พี่เข้ามาเกี่ยวด้วย
มาย พี่รู้ว่าหลายปีมาเนี้ยมายดีกับพี่มาก พี่รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่เขาทำไม่ดีไว้กับมายแต่ตอนนี้แม่เขาดีกับมายมากแล้วนะตั้งแต่ที่มายมีเงินน่ะแม่เขาไม่เคยทำให้มายลำบากใจอีกเลย ตอนนั้นน่ะอาจจะเป็นเพราะว่าแม่เขาเป็นห่วงพี่มากเขาเห็นว่าพี่ทำงานหาเงินคนเดียวแล้วก็ดูแลมายมาตลอดเลย มายอย่าคิดมากเลยนะ ยังไงนั่นก็คือแม่ของพี่พี่จะทำเป็นไม่สนใจก็ไม่ได้ เมื่อเดือนก่อนน่ะแม่ยังโทรมาหาพี่เลยว่า เขาอะปลูกผักขมเต็มสวนเลยเขาอยากจะปลูกให้มายกินเพราะว่าเห็นมายชอบ เนี่ยไม่ใช่ว่าแม่พี่ไม่คิดถึงมายนะ มาย แม่พี่อะเขาดีกับมายขนาดนี้แล้วอะ มายยกโทษให้แม่พี่เถอะนะ
ที่แม่พี่เขาดีกับมาย มันก็เป็นเพราะเขาโลภในเงินมายต่างหากถ้าเกิดมายไม่มีเงินน่ะเขาจะดีกับมายไหม มายรู้นะพี่น็อต มายเห็นทุกอย่างนั่นแหละว่าพี่ก็ส่งเงินส่งข้าวของดีๆไปให้แม่พี่อยู่ตลอดอะ และไอ้ของพวกนั้นที่พี่ซื้อเนี่ยเงินมันมาจากไหนล่ะก็เงินมายด้วยทางนั้นน่ะ มายก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วนะ แล้วเรื่องผ่าตัดแม่พี่มายก็จ่ายค่าผ่าตัดให้ นี่มายยังให้พี่ไม่พออีกเหรอพี่จะเอาอะไรจากมายอีก ถ้าพี่ยังบีบมายอยู่แบบนี้ เรื่องหย่ากับพี่นะ มายอาจจะยอมก็ได้นะ มายยอมหย่ากับพี่เลยก็ได้ถ้าเกิดพี่ยังจะเอาเรื่องที่พี่เป็นลูกของแม่ที่แม่เป็นแม่ของพี่แล้วพี่เป็นสามีมายมาบีบบังคับมายมากดดันมายแบบเนี้ยมายเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะ
คือ มายรู้ ว่าพี่แอบเอาเงินไปให้ที่บ้านแต่มายก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น พี่รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วมายอ่ะเป็นคนที่จิตใจดีมาก ถ้าไม่อย่างนั้นนะพี่ก็คงไม่แอบทำแบบนี้หรอก มาย ช่วยเข้าใจพี่หน่อยได้ไหม เราสองคนก็แต่งงานกันแล้วอ่ะเราก็คือครอบครัวเดียวกัน คือถ้าใครมีปัญหาก็ควรจะช่วยเหลือกันสิตอนนี้แม่พี่เขาลำบากมากเลยนะ แม่พี่เขาเพิ่งผ่าตัดมาต้องการที่พักฟื้น มายควรจะช่วยนะ มายเองก็มีหน้าที่ต้องทำเหมือนกัน
พี่อย่ามาพูดอะไรไร้สาระให้มายฟังแบบนี้เลยดีกว่าพี่เลิกเอาเรื่องนี้มาบังคับให้แม่พี่มาอยู่ในบ้านมายได้แล้ว มายบอกแล้วไงมายตัดสินใจไปแล้วมายจะไม่ยอมให้แม่พี่มาอยู่ในบ้านเรา พี่ไม่ต้องมาพูดแบบนี้อีก
มายแม่พี่ก็ขอโทษมายไปแล้วไงทำไมมายไม่ใจดีหน่อยอะ คือแม่แค่ต้องการพักฟื้นแค่เดือนเดียวเองมาย คือพี่สัญญาเลยพี่จะพาแม่กลับแน่นอน
ตลกละทำไมมายต้องใจดีกับแม่พี่ด้วยที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เคยมีใครใจดีกับมายสักคนไหมแค่ขอโทษทุกอย่างมันก็จบอย่างนั้นเนาะ และความเสียหายที่เคยเกิดขึ้นล่ะ มันคืนกลับมาได้ไหม
มายแม่พี่เขาก็อายุเยอะแล้วอะเขาแก่แล้ว สุขภาพร่างกายเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงและอีกอย่างหนึ่งอะเขาก็เพิ่งผ่าตัดมาด้วยขนาดจะกินข้าวอะยังลำบากเลยทำไมมายต้องมาเกลียดแม่พี่ขนาดนั้นด้วย พี่แค่ขอให้แม่พี่หายดีถ้าแม่พี่หายดีมายอยากทำอะไรมายก็ทำได้เลย นะมายตอนนี้แม่พี่ก็สำนึกผิดแล้วอะพี่ขอร้องเถอะนะ นะมายนะพี่ขอร้องอะ
เฮ้ย ก็ได้ มายไม่คิดเลย ว่ามายจะยอมใจอ่อนแบบเนี้ย มายอุตส่าห์ตั้งใจว่ามายจะเด็ดขาดให้ได้ มายอุตส่าห์จะใจแข็งให้ได้ซะอีก
หมายความว่ามายจะยอมให้แม่พี่เข้ามาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะยอมก็ยอม ให้แม่เข้ามาอยู่ในบ้านก็ได้ แม่พี่อยู่ข้างล่างอะ ลงไปรับเขาเถอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปรับแม่ก่อนนะ
โอ้ย
น็อตไม้ลูก
แม่ครับ คือ แม่เขายอมให้แม่มาอยู่กับผมแล้วนะครับ
จริงเหรอลูก ไม้ขอบใจมากนะลูกขอบใจจริงๆแม่ขอโทษไม้นะ ที่เคยทำร้ายไม้มาก่อน แม่ขอโทษจริงๆลูก
แม่คะ แม่ไม่ต้องมายกมือไหว้มายหรอกค่ะ มายไม่ได้อยากอายุสั้นนะคะ ต่อให้มายจะยอมให้แม่เข้าไปอยู่ในบ้านมายเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่ามายจะลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาหรอกนะคะแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แม่เข้าใจไม้ แม่ผิดเองลูก ตอนนี้แม่สำนึกผิดแล้วนะไม้ แม่เกลียดตัวเองจริงๆ ที่เคยทำแบบนั้นกับไม้
งั้นแม่ก็อยู่กับความสำนึกผิดของแม่ไปแบบนั้นนั่นแหละค่ะ แต่อยู่บ้านมายเนี่ย ก็ช่วยรักษาเนื้อรักษาตัวให้มันดีๆด้วยแล้วกันนะคะ มายไม่อยากเห็นพี่น็อตเขาต้องมานั่งร้องไห้เพราะว่าเสียแม่ไปอ่ะ
มาย พี่ขอบคุณมายมากเลยนะ ที่มายรักพี่ขนาดเนี้ย แม่ครับแล้ว ตองอยู่ไหนแล้วครับ
ตองล่ะ พอตองเห็นว่าแกมา เรายังไม่พาแม่เข้าบ้าน ตองเขาก็ทิ้งแม่ไว้ตรงนี้แหละลูก
ตองนี่เหลือเกินจริงๆนิสัยไม่เคยเปลี่ยนเห็นแก่ตัวมากเลย แม่ครับ แม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะพาแม่เข้าบ้านเองต่อไปเนี้ยผมจะดูแลแม่เองครับ
เข้าบ้านสิคะ ยืนทำอะไรล่ะ การให้อภัยกับคนสำคัญของคนที่เรารัก ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นคนที่เคยทำร้ายเราก็ตาม แต่มันก็ไม่ยากนักที่จะให้อภัย